วันนี้จะพามาซื้อผักผลไม้กับรถเคลื่อนที่ที่มาจอดหน้าบ้านเราเลยนะคะ มาดูบรรยากาศเลยจ้ะ ผักผลไม้ มะเขือเทศ มันเป็นแบบมะเขือเทศหนูเอามะเขือเทศด้วย
ใหญ่
ลูกใหญ่ลูกเล็กเนาะ ใช่ หนูเอาไอ้นั่นไปยังคะ มะเขือค่ะ
มะเขือได้แล้วค่ะ
มะเขือได้แล้วใช่ไหมคะ
นี่
ว้าวแตงโมสวยหวานหวานเลยนะจ๊ะ มีส้ม มะละกอ มะม่วง มีครบทุกอย่างเลยจ้ะ ใช่ หนูเอาไอ้นั่นไปยังคะ มะเขือค่ะ
มะเขือได้แล้วค่ะ
มะเขือได้แล้วใช่ไหมคะ สะดวกสบายเลยเด้อจ้า มานี่เราก็ความมีทุกอย่าง มีเรื่องแตงโม50ใช่ไหมจ๊ะ ก็ต้องไปตลาดไก่ว่ามักแตงก่อนก็ได้ค่ะ แตงถุงหนึ่งนะ แตงโมลูกหนึ่งรับ พายหนุ่มบางน้ำเนี่ยเด้อจ้ะ มะเขือเทศ มะเขือครบเลยนะคะ ไม่ต้องไปตลาดละค่ะรถผลไม้มีทุกอย่างเลยค่ะ เอาลูกใหญ่ก็ได้ นี่ค่ะมะเขือเทศ
มะกด
อ๋อหนูเอาถั่วฝักยาวด้วยจ้ะ ว้าวแตงโมสวยหวานหวานเลยนะจ๊ะ มีส้ม มะละกอ มะม่วง มีครบทุกอย่างเลยจ้ะ วันนี้จะพามาซื้อผักผลไม้กับรถเคลื่อนที่ที่มาจอดหน้าบ้านเราเลยนะคะ มาดูบรรยากาศเลยจ้ะ ผักผลไม้ แตงโมลูกนึงรับ พายหนุ่มบางน้ำเนี่ยเด้อจ้ะ มะเขือเทศ มะเขือ ว้าวแตงโมสวยหวานหวานเลยนะจ๊ะ มีส้ม มะละกอ มะม่วง มีครบทุกอย่างเลยจ้ะ เอาลูกใหญ่ก็ได้ นี่ค่ะมะเขือเทศ
มะกด
อ๋อหนูเอาถั่วฝักยาวด้วยจ้ะ ว้าวแตงโมสวยหวานหวานเลยนะจ๊ะ มีส้ม มะละกอ มะม่วง มีครบทุกอย่างเลยจ้ะ แตงกวาหนูก็ได้แล้ว แตงใหญ่เผื่อตำแตง หนูเอาปลาร้าด้วยจ้ะ ปลาร้าหนูขวดหนึ่งเนี่ย
แดงฟ้าเหลือง
ฟ้าแดงฟ้าเหลืองก็ได้ค่ะ ผักก็เยอะนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดติดตามคุณกันด้วยนะ ข้างบนนะ ใช่ หนูเอาไอ้นั่นไปยังคะ มะเขือค่ะ
มะเขือได้แล้วค่ะ
มะเขือได้แล้วใช่ไหมคะ เอาลูกใหญ่ก็ได้ นี่ค่ะมะเขือเทศ
มะกด
อ๋อหนูเอาถั่วฝักยาวด้วยจ้ะ เทศด้วยจ้ะ ด้วยค่ะ พริกที่บ้านมีไหมมีทุกอย่างเลย
60 บาท
มะระ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดติดตามคุณกันด้วยนะข้างบนนะใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดติดตามคุณกันด้วยนะข้างบนนะแตงกวาหนูก็ได้แล้ว แตงใหญ่เผื่อตำแตงมีด้วยแตงโม50ใช่ไหมจ๊ะ ก็ต้องไปตลาดไก่ว่ามักแตงก่อนก็ได้ค่ะ แตงถุงหนึ่งนะ มีด้วยแตงโม50ใช่ไหมจ๊ะ ก็ต้องไปตลาดไก่ว่ามักแตงก่อนก็ได้ค่ะ แตงถุงหนึ่งนะ
นี้ด้วย
ใช่ หนูเอาไอ้นั่นไปยังคะ มะเขือค่ะ
มะเขือได้แล้วค่ะ
มะเขือได้แล้วใช่ไหมคะ
ไอ้นี่
ว้าวแตงโมสวยหวานหวานเลยนะจ๊ะ มีส้ม มะละกอ มะม่วงมีครบทุกอย่างเลยจ้ะ เอาลูกใหญ่ก็ได้ นี่ค่ะมะเขือเทศ
มะกด
อ๋อหนูเอาถั่วฝักยาวด้วยจ้ะ แตงกวาหนูก็ได้แล้ว แตงใหญ่เผื่อตำแตง แตงโมลูกนึงรับ พายหนูบางน้ำเนี่ยเด้อจ้ะ มะเขือเทศ มะเขือเทศ มันเป็นแบบมะเขือเทศหนูเอามะเขือเทศด้วย ลูกใหญ่ลูกเล็กเนาะ แตงกวาหนูก็ได้แล้ว แตงใหญ่เผื่อตำแตง มะเขือเทศ มันเป็นแบบมะเขือเทศหนูเอามะเขือเทศด้วย ลูกใหญ่ลูกเล็กเนาะ สะดวกสบายเลยเด้อจ้ามานี่เราก็ความมีทุกอย่างใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดติดตามคุณกันด้วยนะข้างบนนะ แตงโมลูกนึงรับ พายหนูบางน้ำเนี่ยเด้อจ้ะ มะเขือเทศ มะเขือ ว้าวแตงโมสวยหวานหวานเลยนะจ๊ะ มีส้ม มะละกอ มะม่วงมีครบทุกอย่างเลยจ้ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดติดตามคุณกันด้วยนะข้างบนนะแตงกวาหนูก็ได้แล้ว แตงใหญ่เผื่อตำแตงวันนี้จะพามาซื้อผักผลไม้กับรถเคลื่อนที่ที่มาจอดหน้าบ้านเราเลยนะคะมาดูบรรยากาศเลยจ้ะ ผักผลไม้จ้ะ
3เป็น104นะคะ
ของหนูเท่าไหร่นะ
140 บาทค่ะ
140มีที่สแกนด้วยนะคะสะดวกสบายเลยจ้า ได้ของ แตงโมลูกนึงรับ พายหนูบางน้ำเนี่ยเด้อจ้ะ มะเขือเทศ มะเขือมีด้วยแตงโม50ใช่ไหมจ๊ะ ก็ต้องไปตลาดไก่ว่ามักแตงก่อนก็ได้ค่ะ แตงถุงหนึ่งนะ หนูเอาปลาร้าด้วยจ้ะปลาร้าหนูขวดหนึ่งเนี่ย อยากกิน
แดงฟ้าเหลือง
ฟ้าแดงฟ้าเหลืองก็ได้ค่ะ ผักก็เยอะนะคะครบเลยนะคะไม่ต้องไปตลาดละค่ะรถผลไม้มีทุกอย่างเลยค่ะ วันนี้จะพามาซื้อผักผลไม้กับรถเคลื่อนที่ที่มาจอดหน้าบ้านเราเลยนะคะมาดูบรรยากาศเลยจ้ะ ผักผลไม้ครบเลยนะคะไม่ต้องไปตลาดละค่ะรถผลไม้มีทุกอย่างเลยค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดติดตามคุณกันด้วยนะข้างบนนะเทศด้วยจ้ะ
เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเอาตังค์ก่อน
นี่ค่ะ พริกที่บ้านมีไหมมีทุกอย่างเลย
60 บาท
มะระ วันนี้จะพามาซื้อผักผลไม้กับรถเคลื่อนที่ที่มาจอดหน้าบ้านเราเลยนะคะมาดูบรรยากาศเลยจ้ะ ผักผลไม้แตงกวาหนูก็ได้แล้ว แตงใหญ่เผื่อตำแตงถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดติดตามคุณกันด้วยนะข้างบนนะมีด้วยแตงโม50ใช่ไหมจ๊ะ ก็ต้องไปตลาดไก่ว่ามักแตงก่อนก็ได้ค่ะ แตงถุงหนึ่งนะ แตงกวาหนูก็ได้แล้ว แตงใหญ่เผื่อตำแตงครบเลยนะคะไม่ต้องไปตลาดละค่ะรถผลไม้มีทุกอย่างเลยค่ะ มะเขือเทศ มันเป็นแบบมะเขือเทศหนูเอามะเขือเทศด้วย
ใหญ่
ลูกใหญ่ลูกเล็กเนาะ มีด้วยแตงโม50ใช่ไหมจ๊ะ ก็ต้องไปตลาดไก่ว่ามักแตงก่อนก็ได้ค่ะ แตงถุงหนึ่งนะ
เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเอาตังค์ก่อน
เทศด้วยจ้ะ นี่ค่ะ พริกที่บ้านมีไหมมีทุกอย่างเลย
60 บาท
มะระ
เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเอาตังค์ก่อน
เทศด้วยจ้ะ นี่ค่ะ พริกที่บ้านมีไหมมีทุกอย่างเลย
60 บาท
มะระ เอาลูกใหญ่ก็ได้ นี่ค่ะมะเขือเทศ
มะกด
อ๋อหนูเอาถั่วฝักยาวด้วยจ้ะ เอาลูกใหญ่ก็ได้ นี่ค่ะมะเขือเทศ
มะกด
อ๋อหนูเอาถั่วฝักยาวด้วยจ้ะ หนูเอาปลาร้าด้วยจ้ะปลาร้าหนูขวดหนึ่งเนี่ย อยากกิน
แดงฟ้าเหลือง
ฟ้าแดงฟ้าเหลืองก็ได้ค่ะ ผักก็เยอะนะคะ
นี่ไก่
ว้าวแตงโมสวยหวานหวานเลยนะจ๊ะ มีส้ม มะละกอ มะม่วงมีครบทุกอย่างเลยจ้ะแตงกวาหนูก็ได้แล้ว แตงใหญ่เผื่อตำแตง แตงโมลูกนึงรับ พายหนูบางน้ำในเด้อจ้ะ มะเขือเทศ มะเขือเอาลูกใหญ่ก็ได้ นี่ค่ะมะเขือเทศ
มะกด
อ๋อหนูเอาถั่วฝักยาวด้วยจ้ะ
55อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
ใช่ หนูเอาไอ้นั่นไปยังคะ มะเขือค่ะ
มะเขือได้แล้วค่ะมะเขือกับแตงกวา
มะเขือได้แล้วใช่ไหมคะ แตงโมลูกนึงรับ ถ่ายหนูเบิ่งน้ำในเด้อจ้ะ มะเขือเทศ มะเขือเทศด้วยจ้ะ
เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเอาตังค์ก่อน
ด้วยค่ะ
ของค่ะ
พริกที่บ้านมีไหมมีทุกอย่างเลย
40 60 บาท
มะระ มะเขือฝักยาวอันนี้จะไปผัดกะเพราให้ลูกทานนะคะ
10 90
มีของทุกครบทุกอย่างเลยหนูสแกนตังด้วยมีปลาทูด้วยนะ มีปลาทู จะกินอย่างมันนี่หนูยังคิดบ่ออกเลยค่ะขอดูหน่อยค่ะสวยไหม หนูเอาปลาร้าด้วยจ้ะปลาร้าหนูขวดหนึ่งเนี่ย อยากกิน
แดงฟ้าเหลือง
ฟ้าแดงฟ้า